สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนโกง ไลน์เรนเจอร์ นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ กดเข้ามาในลิงก์มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรสีเขียวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปมันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ เด้งมาหน้านี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ แต่ว่าผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์นะครับ เข้าไปที่ Root Explorer นะครับ แตกไฟล์มันจะได้ไฟล์ 2 ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็เริ่มตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ Data แล้วก็ Data อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ นี่ครับ com.line อะไรไม่รู้เนี่ยแหละ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็กดเข้าไป ก็เข้าไปที่ lib นะครับ มันอ่านว่า lib หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไปก๊อปไฟล์ที่เราแตกมานะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งต้องสำรอง 2 ไฟล์นี้ไว้นะครับ เพราะว่า 2 ไฟล์นี้เป็นตัวเกมตัวเดิมนะครับ ถ้าเกิดอยากให้มันอยากเลิกโกงนะครับ ก็เอา 2 ไฟล์นี้ที่ก๊อปไปไว้นะครับ มาวางที่เดิมนะครับ ก็นี่นะครับ ไฟล์ที่แตกได้ก็ Copy มาเลยนะครับ แล้วก็วาง กดติ๊กไปเลยนะครับ แล้วก็วางไปเลย ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะมาลองเล่นดูกันนะครับ ว่าได้จริงหรือเปล่า